สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสาส์นอำนวยพร ไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตูนิเซีย ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐตูนิเซีย ซึ่งตรงกับวันที่ 20 มีนาคม 2566 ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พณท่านนายกอยส์ซาอีด ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตูนิเซีย กรุงตูนิส ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐตูนิเซีย ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพร ให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดี และมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวตูนิเซียมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสัมพันธไมตรีและความเข้าใจอันดีที่มีอยู่ระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐตูนิเซียจะเป็นส่วนสำคัญในการเกื้อหนุนความร่วมมือด้านต่างๆให้พัฒนาเพิ่มพูนอันก่อให้เกิดประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการ พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว